โอเค ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม เหมือนเดิมนะวันนี้อยู่กับผมโบ_ช่วงล่างนะครับ ก็ ห่างหายกันไปหลายEP นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยมี งานนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว มาอีกคันหนึ่งแล้วกันเนาะมันมีเรื่องปัญหาช่วงล่างนะครับ คือช่วงล่างก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้นี่ของใหม่อยู่นี่นะ คันชักคันส่งนะครับ เปลี่ยนใหม่ ข้างหน้านี่เปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้มันจริง ๆ มันไม่ได้หลุดอะไรมากมาย มันหลวมนะครับ ของเก่านี่มันแค่หลวมเฉยๆ แต่ถ้าปล่อยไว้นานๆนะมีสิทธิ์ที่จะหลุดได้นะครับ อันตรายก็จะเป็นเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนี่ยกใหม่นะไม่ได้ซ่อม ทั้งเส้นที่เปลี่ยนใหม่นะครับ ยกเว้นตัวนี้นะครับ ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ไปซ่อมเหมือนกันนี่ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ของเก่าแกะออกมาแล้วนะครับ แต่อยู่ตรงนู้นนะ ก็ สมเหตุสมผลที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมมันกินยางรถมันกินยางด้วยนะครับ ถ้าตัวนี้มันหลวมขึ้นมามันโยกหลอกแหลกหลอกแหลกได้นะครับ ก็ตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่หายนะครับ ยกเว้นจะเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ มีหลายอย่างนะครับที่ทำกับเจ้าตัวรถคันนี้ เดี๋ยวมา ดูกันว่ามีอะไรบ้างที่ทำนะครับ ก็จะมี นะครับลูกหมากเหมือนเดิมนะครับคนละคันกับคลิปที่แล้วนะคนละคันเหมือนเดิมครับ ลูกหมากเปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด12 ก้อนก็เป็น 6 ก้านนะครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็ส่วนเพลาโบกี้ไม่ได้ทำนะครับ ปัญหาของรถรุ่นนี้นะครับ น็อตเพลาโบกี้ตรงนี้ชอบคลายน็อต2ตัวชอบคลายทำให้ มันกินบูชกินชัสซีนะครับ พอไขเข้าไปแล้วก็แน่นปึ๊กนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันแน่นเพราะอะไรแต่ว่า พออัดเข้าไปแล้วเนี่ยแน่นนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ไม่เป็นไรไม่โยกไม่อะไรนะฮะ มีอะไรอีกที่ทำนะฮะ มีอะไรอีกอะ มีลูกหมากเนาะอันนี้มีลูกหมากอ๋อมีล้อแต่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ อยู่ฝั่งนู้นเปลี่ยนซีลจาระบีใหม่นะครับ เปลี่ยนซีลจาระบีใหม่นะครับมีแม่แรงก็ไม่เอาออกด้วยนะเมื่อวาน เอ้ย เสร็จแล้วก็ไม่เก็บให้มันเรียบร้อย แล้วก็มี นี่ชุดหน้ามันอยู่นี่ นะครับ นี่ที่ถอดออก ก็มีเปลี่ยนบูทหูแหนบนะครับบูทหูแหนบสลักหูแหนบเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย นะครับ มันก็ ยากนะครับ เวลาทำเนี่ยยากเพราะว่ามันแคบนะมันแคบ มันไม่ได้โล่งเราไม่ได้ถอดพวกนี้ออกนะครับ ใส่ยากถอดยากนะครับ เอ้ย ถอดออกง่ายแต่ใส่ยากนะครับเพราะต้องตีเปลี่ยนบูทใหม่ อันนี้ก็นี่แหละอย่างที่เห็นเห็นไหม เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน นี่อยู่นู่นตอนนู้นเห็นไหม อันนี้แน่นอยู่นะแต่ฝั่งเนี้ยมันหลวมเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยสบายด้วยครับฝนตก รอพับเลยนะ ช่วงนี้ก็ยังไงต้องขอโทษขออภัยด้วยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วทีนี้ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่สบายก็เนี่ย เจอฝนตกนะครับฝนตกเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไปประมาณ ถ้าทำก็ใช้เวลาประมาณ3วันนะครับสำหรับช่วงล่างคันนี้นะไม่ว่าจะเป็น เปลี่ยน สลักเปลี่ยนบูทหูแหนบนะครับหน้าหลังเปลี่ยนหมดเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากคันส่งนะครับแล้วก็ลูกหมากคันชัก นะครับ แล้วก็มีเพลาโบกี้นะครับเพลาโบกี้ ไม่ใช่เพลาโบกี้แค่รัดน็อตเฉยๆนะครับไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันมากแล้วก็เปลี่ยนบูท อันนี้ ลูกหมากก้านนะครับเปลี่ยนไปทั้งหมด6ก้านก็เป็น12ลูกนะครับเปลี่ยนหมดเลยนะครับผมแล้วก็ทำล้อฝั่งนู้นนะครับจระบีรั่ว ก็เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับทำ จริงๆถ้ามันไม่รออะไรมันก็เสร็จไปแล้วแหละแต่ตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่พอดีรออะไรมาก็ มาเสร็จวันนี้จริงๆแล้วก็ ถ้ารวมถอดใส่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนี่แหละ 4-5 วันนะครับผมเพราะด้วยสภาพมันเละ นะครับแล้วทีนี้จะมาพูดกันนะครับอันนี้ก็ผมตั้งศูนย์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับตั้งศูนย์การตั้งศูนย์ของผมก็ไม่ได้ไปเข้าจับเซ็นเซอร์อะไรนะฮะบ้านๆเลยที่เคยใช้กันก็คือตลับเมตรเรานี่แหละ ตลับเมตรเรานี่แหละ ก็เนี่ยอย่างที่ผม mark ไว้อันนี้ผม mark ไว้เพราะว่ากันหลงนะครับมันมองไม่ค่อยเห็นนี่เห็นไหม เป็นกากบาทไว้อยู่นะครับเป็นกากบาทไว้อันนี้ผมจะบันทึกไว้แล้วก็เผื่อว่า มันมีการ เกิดการกินยางเกิดขึ้นนะครับแล้วทางเจ้าของรถมาโทษอย่างเงี้ยผมจะได้ให้เขาดูว่านี่จัดการตั้งศูนย์ได้แล้วเรียบร้อยนะรับรองบอกไว้ก่อนถ้าตั้งแบบนี้ไม่มีกินยางแน่นอนนะครับรถนิ่มตามปกติเลยนะตอนนี้ก็ตั้งไปแล้วเหลือแต่ ล็อกนะครับล็อกมันให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเข้ามาดู นี่นะฮะ นี่ก็เปื้อนดินหน่อยช่างมันเดี๋ยวมันก็นี่ยังไม่ได้ล็อกนะครับแต่นี่หมุนปรับเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ เหลือล็อกเจ้าตัวนี้นะครับไอ้ที่ผมถ่ายไว้เนี่ยเพราะกันตัวเองไว้ก่อนนะครับว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้น เกี่ยวกับเรื่องเครื่องกินยางเงี้ย ถ้าทางเจ้าของรถเขาต่อว่ามาเราก็มีหลักฐานให้เขาเห็นนะครับว่าเราได้จัดการตั้งศูนย์ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ตอนตั้งผมไม่สามารถให้ดูได้นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่จะวางหรือว่า ให้ดูได้เพราะว่าตอนนี้ขาตั้งกล้องผมพังนะครับสั่งอยู่แต่ยังไม่มานะครับ ก็ มันแฉะนะมันวางมั่วซั่วไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวตกน้ำตกน้ำ หน้าจอหล่นมาแตก สวยอีกนะครับก็เลยตัดปัญหาไม่ถ่ายให้ดูนะครับก็มาถ่ายให้เห็นตอนที่ตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเนาะอันนี้บูทเบิร์ดเปลี่ยนไปหมดแล้ว โอเคคันนี้ก็จบไป กี่รายการนะที่พูดมามีหนึ่งมีอะไร มีเห็นไหมขออนุญาตแชะหมดแล้วมีอะไรหนึ่ง เอาลูกหมากก่อนลูกหมาก6ก้านหนึ่งเปลี่ยนลูกหมากไปสอง <clears throat> ขันน็อตหน้าแปลนเพลาโบกี้ทั้งซ้ายและขวาเพราะมันหลวมนะครับสอง สามนี่ก็คือทำล้อนะครับทำเบรกล้อนู้นนะครับสี่มีเปลี่ยนบูทเปลี่ยนสลักหูแหนบนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเปลี่ยนใหม่ห้าเปลี่ยนคันส่งนะครับหกเปลี่ยนคันชัก นะครับถ้ารวม7ก็ตั้งศูนย์ให้พร้อมเรียบร้อยนะครับผมถ้าตั้งจริงๆถ้าไม่มีคันคอม้าไม่หลวม ถ้าคอม้าไม่หลวมนะครับจริงๆมันมีเรื่องกินยางอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนลูกหมากไปแล้วกินยางหนึ่งมีปัญหาเรื่องคอม้าแน่นอน นะครับคอม้าอะไรพวกนี้แหละแล้วก็การ ก็ต้องดูยางแต่ยางยังดีๆอยู่นะครับยางยังดีของเก่าก็ไม่กินนะครับก็ไม่เป็นไรถ้าเปลี่ยนปกติเปลี่ยนไปแล้วมันก็ไม่เป็นไรแหละแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าคอม้าหลวมตั้งให้ตายก็ไม่อยู่ศูนย์ นะครับเพราะบางทีล้อมันแบะไปแบะมานะฮะไอ้พวกนั้นต้องทำใจถ้าอยากให้ดีก็ต้องทำคานคอม้าด้วยนะครับเรื่องกินยางนี่เป็นเรื่องที่ปวดกระบาลนะครับ ก็ไม่ใช่เส้นถูกๆนะอยากใช้ประมาณสักปีหนึ่งนะไม่อยู่หรอกบางคัน ไม่ถึงปีหรอก 4-5 เดือนก็ไปแล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งตลอดนะครับรถไม่ได้จอดวิ่งทุกวันวันละ800กิโลนะครับ ไปกลับ800ไปกลับ 1,200 เงี้ย นะ อ่ะโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็มาบอกแล้วก็ บันทึกทุกอย่างไว้ในวิดีโอคลิป ให้เขาได้รู้ว่าเราได้ทำการตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันช่วงนี้ต้องทำหลักฐานไว้นะครับเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราไม่มีอะไรให้เขาดูเลยเขาจะไม่เชื่อและอีกอย่างเขาจะบอกว่าโอ้นี่นั่นทำไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่างงามนะครับผมจะขอบคุณอย่างงามเลย <laughs> เนาะวันนี้ก็ ไม่ได้ความรู้อะไรมากมายเพราะว่าก็คือ มันถ่ายทำไม่สะดวกนะครับมันถ่ายวิดีโอไม่สะดวกเดี๋ยวก็น่าเบื่อนะครับมันน่าเบื่อเอามาคุยกันดีกว่านะครับถ้ามันได้ขาตั้งกล้องมาผมจะตั้งแล้วก็ถ่ายเห็นเลยว่าผมทำอะไรไปบ้างนะครับแต่มันจะยืดเยื้อนะครับบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับอยากให้พูดบ้างบางคนก็ไม่อยากให้พูด อยากให้ถ่ายให้ดูเลยอย่างนี้นะครับก็เอาตามที่ผมสะดวกแล้วกันเนาะยังไงก็ต้องขอโทษขออภัย นะครับแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ที่ ก่อนนั้นมาคอมเมนต์มาแล้วก็มีการ ติชมมาว่า อธิบายได้ดีมากยังไงก็ต้องขอบคุณคอมเมนต์นั้นด้วยนะครับจากใจจริงๆเลยนะครับผมไม่สามารถเอาคอมเมนต์นั้นขึ้นมาได้แต่ว่า ผมก็จะขอบคุณตรงนี้เพราะว่าผมไม่มีอะไรตัดต่อนะครับมีแต่ในโทรศัพท์ตัดต่อได้อย่างเดียวนะครับแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ